สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ indicator ตัวหนึ่งที่เอาไว้ใช้เป็นสัญญาณในการเข้าซื้อหุ้นหรือว่าขายหุ้น ที่มีชื่อว่า indicator aroon จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ ช่วงนี้มันก็จะอึดอัดนิดนึงเนาะ ไม่ขึ้นไม่ลงสักทีนะครับ บางวันเขียวเช้าบ่ายมาแดงปั๊บเลย <laughs> บางวันเนี่ยแดงเช้าพอบ่ายมาปิดเขียวซะงั้นอะไรประมาณนี้นะก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ตอนนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยของเราก็เคลื่อนไหวเป็นไซด์เวย์ออกข้างนะ เพื่อรองบการเงินในไตรมาสสองปีหกสามนี้ออกในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ท่านหนึ่งที่อยู่ออฟฟิศเดียวกันกับผมนะครับ ก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้อะไรกันนะ ช่วงหลังเลิกงานอะไรอย่างนี้นะครับ พี่เขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวช่วงต้นเดือนสิงหาเนี่ยก็รู้แล้วว่าเซ็ตจะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับ เพราะว่าหุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยงบการเงินก็น่าจะออกก่อนเพื่อน เขาบอกว่างบการเงินของกลุ่มธนาคารเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกเร็วกว่าเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะ พี่ท่านนี้เขาก็บอกว่าเราก็ต้องไปอิงกับตลาดดาวโจนส์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีหุ้นไทยของเราเนี่ยมันคล้ายกันมากนะครับกับของดาวโจนส์นะนะซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อนะ ว่าตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ยจะไปยังไงต่อนะครับ จะขึ้นไปต่อหรือว่าจะกลับตัวลง ก็มาติดตามกันดูอีกทีนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็ตามหัวเรื่องเลยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ indicator ในการตัดสินใจซื้อหรือว่าขายหุ้นสำหรับ indicator ตัวนี้นะครับก็มีชื่อว่า aroon นะครับ ก็ถือว่าเป็นชื่อที่ค่อนข้างไทยอยู่พอสมควรนะนะ สะกดด้วยตัวภาษาอังกฤษก็คือ A R O O N นะครับ ก็มีให้ใช้ในกราฟเทคนิคทั่วไปนะครับ แล้วก็รวมไปถึงกราฟเทคนิคของแอปสตรีมมิ่งด้วยนั่นเอง indicator aroon นะครับ ก็คือชุดของสองการวัดที่แยกกัน ซึ่งสำหรับสองชุดการวัดที่แยกออกมานี้นะครับ จะถูกออกแบบมาเพื่อวัดจำนวนช่วงเวลาที่ผ่านไป ตั้งแต่ราคามีการทำราคาสูงหรือต่ำในช่วงเวลา n นะครับสำหรับ n เนี่ยก็เป็นจำนวนช่วงเวลาที่เราสามารถตั้งขึ้นเองได้ หรือว่าเราจะใช้เป็นค่า default นะครับสำหรับค่า default เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่ นะครับ หรือว่า สิบสี่ แท่งเทียนนั่นเองสำหรับค่าของ indicator aroon นะครับ จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ค่า ก็คือ aroon up แล้วก็ aroon down โดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เรา add indicator aroon ขึ้นมา มันก็จะมี สอง เส้นปรากฏขึ้นมานะครับ มีสีเขียวแล้วก็สีแดง สีเขียวนี่คือ aroon up สีแดงนี่คือ aroon down นะสำหรับ aroon up นะครับ จะนำจำนวนตั้งแต่ราคามีการทำราคาสูงสุดใน เอ็น วัน และนำมาคำนวณออกมาเป็นตัวเลขระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ส่วน aroon down นะครับจะนำจำนวนวันตั้งแต่ราคามีการทำราคาต่ำสุดใน เอ็น วัน และนำมาคำนวณออกมาเป็นตัวเลขระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เมื่อได้ค่าทั้งสองค่านี้แล้วนะครับ ก็จะเอามาพอตออกมาเป็นกราฟนะ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ มันก็จะมีอยู่สองเส้น เส้นสีเขียวก็จะเป็น aroon up นะครับ เส้นสีแดงก็จะเป็น aroon down ต่อมาก็จะเป็นเทคนิคในการใช้งาน อินดิเคเตอร์ aroon นะครับสำหรับ อินดิเคเตอร์ aroon นะครับเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ สาม อย่างนะ อย่างแรกก็คือเอาไว้ดูความแข็งแกร่งของเทรนที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลง อย่างที่สองก็คือใช้ดูจังหวะในการเข้าซื้อหุ้น อย่างที่สามก็คือใช้ดูจังหวะในการขายหุ้นสำหรับการดูความแข็งแกร่งของเทรนที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่าเทรนขาลง เราจะดูจากตำแหน่งแล้วก็ระดับของเส้น aroon ทั้งสองเส้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเส้น aroon up เข้าใกล้ร้อยหรือว่าอยู่ติดกับร้อยเลย แล้วก็เส้น aroon down นั้นอยู่ใกล้ศูนย์หรือว่าอยู่ติดกับศูนย์จะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของการเป็นเทรนขาขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เส้น aroon down เข้าใกล้ร้อยหรือว่าอยู่ติดกับร้อยและเส้น aroon up เข้าใกล้ศูนย์หรือติดกับศูนย์ก็จะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของการเป็นขาลง นี่คือวิธีการดูความแข็งแกร่งของเทรนที่เกิดขึ้นนะครับ ผ่านทาง อินดิเคเตอร์ aroon ต่อมานะครับ วิธีการหาจังหวะเข้าซื้อหุ้นโดยใช้ อินดิเคเตอร์ aroon ซึ่งก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เราจะตัดสินใจในการเข้าซื้อหุ้นก็ต่อเมื่อเส้น aroon up ตัดกับเส้น aroon down ขึ้นไปโดยจุดที่ต้องพิจารณานะครับก็คือจะต้องรอให้เส้น aroon up นั้นตัดเส้น aroon down ขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ตัดเส้น aroon down ขึ้นไป ก็จะยังไม่เข้าซื้อนะครับ สมมุติว่าเข้าไปใกล้กันแล้ว แต่ยังไม่ตัด อันนี้ก็จะยังไม่เข้าซื้อนะครับ จะต้องตัดขึ้นไปก่อนนะนะต่อมานะครับ การหาจังหวะขายหุ้นโดยใช้ อินดิเคเตอร์ aroon โดยเราจะตัดสินใจขายหุ้นก็ต่อเมื่อเส้น aroon down ตัดกับเส้น aroon up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดว่าเส้น aroon up ที่เป็นสีเขียว ตัดกับเส้น aroon down ที่เป็นสีแดงขึ้นไป เราจะตัดสินใจเข้าซื้อหุ้นตัวนั้นทันที แต่ถ้าเกิดว่าเส้น aroon down ที่เป็นสีแดง ตัดกับเส้น aroon up ที่เป็นสีเขียวขึ้นไป เราจะตัดสินใจขายหุ้นตัวนั้นออกมา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเส้น aroon up ที่เป็นสีเขียว อยู่ใกล้กับหนึ่งร้อยหรือว่าอยู่ตรงหนึ่งร้อยเลย และเส้น aroon down ที่เป็นสีแดงอยู่ใกล้กับเลขศูนย์หรือว่าอยู่ตรงเลขศูนย์เลย เราจะเรียกว่าความแข็งแกร่งของขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเส้น aroon down ที่เป็นสีแดงอยู่ใกล้กับหนึ่งร้อยหรือว่าอยู่ตรงหนึ่งร้อยเลย และเส้น aroon up ที่เป็นสีเขียวอยู่ใกล้ศูนย์หรือว่าอยู่ตรงเลขศูนย์เลย เราจะเรียกว่าความแข็งแกร่งของขาลงนะครับ นี่ก็คือทั้งสามเทคนิคในการนำ อินดิเคเตอร์ aroon มาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูความแข็งแกร่งของเทรนด์ที่เกิดขึ้น การหาจุดเข้าซื้อหุ้น หรือว่าการหาจุดขายหุ้นนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการดึงเครื่องมือ อินดิเคเตอร์ aroon ลงมาใช้งานนะครับ ใน แอปดูกราฟของแอปสตรีมมิ่งนะ ก็คือให้เรากดตรงนี้นะครับ จากนั้นกดไปที่ indicator นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะ มันก็จะเจอ indicator aroon นะครับ ตรงนี้ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะได้ indicator aroon มาใช้ในกราฟของเราแล้วนะครับ ซึ่งค่า default ของเขาก็จะเป็นค่า สิบสี่ แท่งหรือว่า สิบสี่ วันนั่นเอง เราสามารถแก้ไขได้นะครับ โดยกดตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ หรือว่าจะใช้เป็นค่า default นี้เลยก็ได้นะครับ โอเค ก็ลองมาใช้งานกันดูนะสำหรับ indicator aroon นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่งรู้นะครับว่ากราฟเทคนิคของแอปสตรีมมิ่งเนี่ยเขาใช้เป็นของกราฟ Trading View นะครับ ตอนแรกก็นึกว่าแอปสตรีมมิ่งเนี่ยเป็นคนที่คิดค้นขึ้นมานะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมมันเหมือนกันจังเลยนะ เวลาผมไปใช้ของ Trading View นะครับ <laughs> เพิ่งมารู้วันนี้แหละ